แปลไม่ออกด้วย ดูเหมือนพวกเขามีภาษาเป็นของ ตัวเอง เจ้าไม่ใช่เซิร์ฟ เราไม่คุ้นเคยกับอะไรแบบเจ้า ผู้คุ้มกันของคนนี้เป็นผู้คุ้มกัน ขอต้อนรับสู่หมู่บ้านของเราตราบใดที่เจ้าไม่กินใครโอ้มีกินด้วยเหรอ อืม หุ่นยนต์ยังใส่ผ้าคลุม อืมเป็นสัญญาณเตือนนะ อืม หุ่นยนต์ก็มีชีวิตนะ รู้สึก กลัวเหมือนกันนะหุ่นยนต์เนี่ย หมายถึงว่า มีความรู้สึกกลัว อืม